สวัสดีลูกเพจทุกๆท่าน และผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกโยโกฮาม่า FC พ่ายกับหน้าเซเรโซโอซาก้าไป0-1 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นจากการทำประตูของเดอซูซาเปเรล่านาทีที่ 49 จบเกมคู่นี้นะครับโยโกฮาม่า FC พ่ายกับหน้าเซเรโซโอซาก้าไป0-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีกอันดับ 1 ครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ 24 นัด 50 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 วิสเซลโกเบ 24 นัด 48 แต้ม อันดับที่ 3 นาโกย่าแกมปัส 24 นัด 45 แต้ม อันดับที่ 4 อุระวะเรดไดมอนด์ 24 นัด 41 แต้ม อันดับที่ 5 คาชิมะแอตเลอร์ 24 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 6 เซเรโซโอซาก้า 24 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 7 ซานเฟฮิโรชิมา 24 นัด 37 แต้ม อันดับที่ 8 อาวิปาฟุกุโอกะ 24 นัด 35 แต้ม อันดับที่ 9 คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับ 24 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 10 FC โตเกียว 24 นัด 32 แต้ม 11 กัมบะโอซาก้า 24 นัด 32 แต้ม 12 ซากันโตสุ 24 นัด 30 แต้ม 13 คอนซาโดเล่ซัปโปโร 24 นัด 28 แต้ม 14 นิงาตะ 24 นัด 28 แต้ม 15 เกียวโตแซงก้า 24 นัด 26 แต้ม 16 คาชิวะเรโซ 24 นัด 29 แต้ม 17 โยโกฮาม่า FC 24 นัด 18 แต้ม และอันดับที่ 18 โชนันมิเน่ 24 นัด 17 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเคลีกโปฮังซิติเลอร์เอาชนะแทจอนซิติเซนไป 4-3 โดยทางด้านโปฮังนั้นได้ 4 ประตูครับ จากด้านของซีก้านาทีที่ 42 นาที 52 คิมซึงแดนาทีที่ 77 และฮงยูซังนาทีที่ 98 ส่วนทางด้านแทจอนซิติเซนครับได้ 3 ประตูครับจากการทำประตูของติโก้โอโบนะครับนาทีที่ 81 นาทีที่ 84 และนาทีที่ 96 จบเกมคู่นี้นะครับโปฮังซิติเลอร์เอาชนะแทจอนซิติเซนไป 4-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 รอบชิงชนะเลิศ สเปนครับเอาชนะด้านทีมชาติอังกฤษไป 1-0 โดยประตูชัยในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 29 จากการทำประตูของโอก้าคาโมนาจบเกมคู่นี้นะครับสเปนครับเอาชนะอังกฤษไป 1-0 ทำให้สเปนนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนอริชซิตี้เอาชนะด้านมิลวอลไป 3-1 โดยทางด้านนอริชนั้นได้ 3 ประตูครับจากทางด้านโจนาธานโรนาทีที่ 25 จอร์จซานเจนนาทีที่ 49 และเอสลีบาร์นาทีที่ 56 ส่วนทางด้านมิลวอลครับได้ประตู 1 ลูกครับจากการทำประตูของอิมมาคุสนะครับนาทีที่ 91 จบเกมคู่นี้นะครับนอริชซิตี้เอาชนะด้านมิลวอลไป 3-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านลำพูนวอริเออร์ไป 3-0 และสุโขทัย FC นะครับเสมอทางด้านตราด FC ไป 0-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันโฮเทนคิวพ่ายกับด้านมัดเดนเบิร์กไป 2-4 ไอถักบาชวายเอาชนะด้านชาลเก้ 04 ไป 1-0 และออนนาโบกพ่ายกับทางด้านเนินแบกไป 2-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก 2 จันทบุรี FC เอาชนะนครศรียูไนเต็ดไป 4-1 สมุทรปราการซิตี้พ่ายกับด้านเชียงใหม่ FC ไป 0-1 เกษตรศาสตร์นะครับเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไป 1-0 และเชียงใหม่ยูไนเต็ดพ่ายกับด้านอยุธยายูไนเต็ดไป 0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษแอสตันวิลล่าเอาชนะเอเวอร์ตันไป 4-0 และเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีไป 3-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะไมน์ครับไป 4-1 และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะดาร์มสตัดท์ไป 1-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมัน อันดับ 1 สตุตการ์ด4 1 ขอประทานครับ 1 นัด 3 แต้มตามด้วยอันดับ2ไบเยิร์นมิวนิก1นัด 3 แต้ม อันดับที่ 3ยูเนียนเบอร์ลิน1นัด 3 แต้ม อันดับที่4เวิร์บวก1นัด 3 แต้ม อันดับที่5ครับเลเวอร์คูเซ่น1นัด 3 แต้ม อันดับที่6ไฟบวก1นัด 3 แต้ม 7 ดอร์ทมุนด์ครับ1นัด 3 แต้ม 8 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต1นัด 3 แต้ม 9 กลัดบัค1นัด 1 แต้ม 10 เอาบวก1นัด 1 แต้ม 11 ไลซิก1นัดไม่มีแต้ม 12 ฮอฟเฟนไฮม์1นัดไม่มีแต้ม 13 ดาร์มสตัดท์1นัดไม่มีแต้ม 14 โคโลน1นัดไม่มีแต้ม 15 ไฮเดนไฮม์1นัดไม่มีแต้ม 16 ไมน์1นัดไม่มีแต้ม 17 แวร์เดอร์เบรเมน1นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ 18 โบคุม1นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โรม่าเสมอซาแลร์นิตาน่าไป 2-2 ซาสโซโอโลพ่ายกับด้านอตาลันตาไป 0-2 เลเช่ครับเอาชนะทางด้านของลาซิโอไป 2-1 และอูดิเนเซ่พ่ายกับด้านยูเวนตุสไป 0-3 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสลิวครับเอาชนะน็องต์ไป 2-0 ลอริยองเสมอนีสไป 1-1 แรงเอาชนะเกมมงฟูดไป 2-0 เลออาร์พ่ายกับด้านแบสไป 1-2 โมนาโกเอาชนะสตาร์บุกไป 3-0 และทางด้านลองนะครับเอาชนะขอประทานไปครับเสมอทางด้านแลนนะครับไป 1-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับ 1 โมนาโกครับ2นัด 6 แต้มตามด้วยอันดับ2แบสครับ2นัด 6 แต้ม อันดับที่3แลน2นัด 4 แต้ม อันดับที่4มงปริเย่2นัด 4 แต้ม อันดับที่5ลิว2นัด 4 แต้ม อันดับที่6มักเซ2นัด 4 แต้ม 7 ตูลูส2นัด 4 แต้ม 8 แรงครับ2นัด 3 แต้ม 9 สตาร์บุก2นัด 3 แต้ม 10 นีสครับ2นัด 2 แต้ม 11 ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ2นัด 2 แต้ม 12 ลอริยอง2นัด 2 แต้ม 13 ลองครับ2นัด 1 แต้ม 14 เลออาฟ2นัด 1 แต้ม 15 เมตร2นัด 1 แต้ม 16 น้อง2นัดไม่มีแต้ม 17 เก่งมงพุทธ2นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ 18 โอลิมปิกลียงครับ2นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีซูติโรสนะครับเสมอทางด้านสเปเซียไป3-3 ซินตาเดล่าเอาชนะทางด้านของเลจิน่านะครับไป1-0 ปาม่าเอาชนะด้านของฟอรัสพิซาโลนะครับไป2-0 และเวเนเซียนะครับเอาชนะด้านโคโมไป3-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทักพ่ายกับด้านเฮโรวีนไป0-2 สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเสมอเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป2-2 ทเวนเต้เอาชนะด้านสโวเล่นะครับไป3-1 และ RKC วากไว้พ่ายกับด้านเอเซอักมาไป1-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลสกอตติชลีกครับ ฮีเบอร์เนียนเอาชนะด้านเรดโรเวอร์ไป2-1 ฮาร์ทออฟมิเทเลียนเอาชนะด้านแพทริกทิทเทอร์ไป4-0 และคิมานอกครับเอาชนะทางด้านการ์โกเซลติกไป1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน คิโรนาเอาชนะด้านเคทาเฟ่ไป3-0 บาร์เซโลนาเอาชนะด้านคาดิสไป2-0 และทางด้านเรอัลเบติสนะครับเสมอแอตเลติโกมาดริดนะครับไป0-0 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนเรอัลโอเบโดเสมอทางด้านลาซิ่งโฟโรสนะครับไป1-1 สปอร์ติ้งคีกอนเอาชนะมิลันเดสไป3-0 และอาบาเซนเต้เสมอทางด้านอามาโลเบียต้าไป2-2 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ